PJ Motor สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมว่าเหตุผลอะไรหรือว่าเพราะอะไรนะครับลูกค้าถึงอยากออกรถกับ PJ Motor
GPX.
ครับผมเหตุผลหลักๆนะครับที่ลูกค้าสนใจที่จะออกรถกับ PJ Motor หรือว่าสิ่งที่จะได้รับนะครับผมจาก PJ Motor หลังจากออกรถนะครับอย่างแรกอย่างที่หนึ่งเลยนะครับคือเรื่องโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นของ PJ Motor เนี่ยจะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์โดยแท้จริงนะครับที่อื่นอาจจะมีเก็บค่าทะเบียนพรบหรือว่าเก็บค่าประกันรถหาย หรืออาจจะเป็นค่าขนส่งนะครับแต่ว่าทาง PJ Motor ของเราเนี่ยมีฟรีดาวน์ให้มีฟรีทะเบียนพรบฟรีประกันรถหาย แล้วก็เรื่องการจัดส่งทาง PJ Motor จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่เห็นอยู่นี่คือจะเป็นตัว GPX Drone นะครับตัว GPX นะครับผมทาง PJ Motor ฟรีดาวน์ให้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็เรื่องการบริการนะครับผมหลังจากที่ยื่นเอกสารเข้ามาแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถทราบได้เลยว่าทางไฟแนนซ์จะติดต่อลูกค้าช่วงไหนหรือว่าลูกค้าอยากนัดทำสัญญานะครับช่วงเวลาไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันที่เวลาหรือว่าสถานที่ตัวนี้ทาง PJ Motor สามารถให้เจ้าหน้าที่นะครับผมเข้าไปทำสัญญากับลูกค้าได้ ตามวันและเวลาที่ลูกค้ากำหนดนะครับครับผมเมื่อทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้ว การจัดส่งรถทาง PJ Motor ก็ได้มีบริการนะครับผมจัดส่งรถฟรีไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานหรือว่าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ อย่างเช่นออกรถให้กับลูกหลานเนาะที่อยู่ต่างจังหวัดคุณพ่อคุณแม่ทำงานที่กรุงเทพทางร้านก็เก็บเอกสารที่กรุงเทพแล้วก็ส่งรถที่ต่างจังหวัดได้ อันนี้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนครับผมทางร้านไม่ได้ฟรีให้เฉพาะตัวทะเบียนพรบประกันรถหายนะครับแต่ว่ายังมีฟรีประกันอุบัติเหตุให้ลูกค้าด้วย 1 ปีนะครับในกรณีที่ออกรถกับ PJ Motor ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับรับโปรโมชั่นฟรีๆแบบนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเรื่องการดำเนินการเอกสารการจัดส่งรถตามที่แจ้งเลยว่าจัดส่งทั่วประเทศแล้วก็เก็บเอกสารฟรีทั่วประเทศแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทาง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับยะลานราธิวาสหรือว่าปัตตานี ตอนนี้ทาง PJ Motor ก็มีให้บริการนะครับผมแล้วก็เรื่องของแถมต่างๆนะครับถ้าลูกค้าออกรถกับทางร้านแล้วจะมีของแถมพิเศษอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตหรือว่ากรอบป้ายทะเบียนกระเป๋าผ้าอะไรแบบนี้ ถ้าลูกค้าสนใจสอบถามนะครับทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ GPX PJ Motor หรือว่า Line @PJ Motor นะครับ แนะนำนะครับสีรถ GPX Drone ที่ลูกค้ายื่นเอกสารแล้วก็รับรถเยอะที่สุดนะครับ สีแรกก็คือจะเป็นสีตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำ Midnight Blue นะครับ มันจะสะท้อนแสงเวลาโดนแสงแดดแสงไฟนะครับ จะเป็นสีออกม่วงหรือว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ หรือผมเรียกง่ายๆว่าเป็นสีไทเทนะครับ แล้วก็สีที่ 2 จะเป็นตัวสีแดงนะครับผมสีแดงเทา แล้วก็สีที่ 3 จะเป็นตัวสีเขียวครับ ตอนนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามได้เลยทางเพจนะครับความรู้ดีๆ จะมีใน EP ต่อไปนะครับ ลูกค้าติดตามได้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ GPX.